สามความเข้าใจผิดนะคะที่ทำให้นายหน้ามือใหม่ปล่อยเช่าไม่ได้สักทีนะคะ มือใหม่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมักเข้าใจผิดแบบนี้นะคะว่า หนึ่ง คิดว่าต้องโพสต์เยอะๆเดี๋ยวคนก็เห็นเองนะคะ สอง คิดว่าต้องลดราคาเยอะๆถึงจะปล่อยเช่าได้หรือตัดราคาคนอื่นไปเลยถึงจะปล่อยเช่าได้แบบนี้นะคะสมมติว่าเขาตั้งราคาห้องอยู่ที่หมื่นนึงตัวเองแบบว่าเจ้าของไหวที่หมื่นอ่ะแต่ตัวเองเป็นลง แปดพัน คิดว่าเออเดี๋ยวพา เออเอาราคาไปล่อพูดอย่างนั้นดีกว่านะคะเออแล้วมีลูกค้าเข้ามาแล้วค่อยไปกดราคาเจ้าของนี่คุณคิดผิดมากเลยนะคะไม่ดีจริงๆนะคะอันนี้อย่าไปทำนะคะ ใครทำแบบนี้อยู่นะคะอย่าไปทำนะคะเออเสียระบบการทำงานของนายหน้าหมดและที่สำคัญนะคะเอ็นดูเจ้าของมากๆนะคะอย่าไปหาทำแบบนั้นนะคะคุณต้องซื่อสัตย์จริงใจคุณต้องมีวิธีการพูดกับเจรจากับเจ้าของแบบจริงใจนะคะเขารู้นะคะว่าคุณจริงใจขนาดไหนนะคะเอออันนี้คือเทคนิคเหมือนกันนะคะว่าคุณจะทำยังไงให้เจ้าของเนี่ยเขาบอกราคาที่เขาไหวจริงๆในใจกับคุณนะคะอันนี้คุณต้องเรียนรู้นะไม่ใช่ว่าคิดว่าเฮ้ยลดราคาเยอะๆปล่อยเช่าได้ไม่จริงนะคะเออไม่จริงเสมอไปค่ะคุณจะโดนเจ้าของด่าด้วยซ้ำนะคะโอเคไหมคะเนาะหรือว่าสามคิดว่าต้องมีห้องในมือก่อนถึงจะเริ่มได้ จริงๆแล้วนะคะ เนี่ยคือความจริงแล้วนะคะครูเบญจะตอบแบบนี้นะคะความจริงแล้วการโพสต์เยอะๆเนี่ยเดี๋ยวคนเห็นเองเนี่ย ไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้คุณปล่อยเช่าได้เพราะอะไรเพราะครูเบญทำมาก่อนครูเบญเข้าใจว่าการโพสต์ซับเนี่ยในเว็บไซต์ที่ดีที่สุดที่คนมองเห็นใช่ไหมคะเออ ครูเบญก็ซื้อเขาบอกว่าช่องทางการตลาดไหนที่คนมองเห็นซื้อหมดนะคะเออซื้อหมดเออคำถามคือ โพสต์ซับ ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ซับไม่มีคนโทรมาหาสักคน ผิดที่อะไรคะตอนนี้ทุกคนคิดว่าอะไรการตลาดเราหรือเปล่าหรือว่าซับเรายังมีน้อยเยอะแล้วนะสามสิบกว่าซับเยอะนะไม่น้อยนะคะทุกคนต่อเดือนเนี่ยนะคะเออการตลาดหรอหรืออะไรตอนแรกก็เข้าใจว่าเฮ้ยฉันทำการตลาดผิดหรือเปล่านู่นนี่นั่นจริงๆไม่ใช่นะคะ สิ่งที่ครูเบญผิดพลาดคือครูเบญไม่รู้วิธีการคัดเลือกทรัพย์ ให้ไปเลยหนึ่งดอกนะคะหนึ่งดอกความสำคัญคุณต้องรู้วิธีการคัดเลือกทรัพย์ก่อนลงการตลาดโอเคไหมคะไม่ใช่สักแต่ว่าลงเยอะๆนะคะแต่คัดเลือกทรัพย์ไม่เป็นคนเห็นคุณร้อยพันคนหมื่นคนแสนคนเขาก็ไม่ทักคุณมาค่ะถ้าทรัพย์คุณไม่น่าสนใจและทรัพย์คุณแบบว่าไม่ได้เป็นทรัพย์คุณภาพจริงๆโอเคไหมคะตื่นนะคะทุกคนอันนี้เฉลยให้แล้วนะคะปลดล็อกแล้วนะคุณต้องทำงานแบบทำแบบคนรู้จริงๆอะค่ะไม่ใช่ว่าใครบอกว่าทำง่ายๆทำส่งๆขยันทำไม่เยอะไม่จริงนะคะอันเนี้ยคุณไปฟังมาผิดแล้วนะคะ <laughs> เอออันนี้บอกจริงๆนะคะว่าคุณต้องรู้วิธีการคัดเลือกทรัพย์ก่อนลงการตลาดนะคะคุณมีแค่ห้องเดียวคุณคัดเลือกเป็นนะคะห้องเดียวห้องนั้นนะลูกค้าก็จะโทรมาค่ะคุณโคตรจะเยอะแยะเลยนะคะจะบอกให้นะคะโอเค ข้อที่สองนะคะคิดว่าต้องลดราคาเยอะๆถึงจะปล่อยเช่าได้อย่างที่ครูเบญบอกนะคะความจริงแล้วไม่จริงเลยนะคะ ถ้าทรัพย์ห้องนั้นนะเจ้าของเขาไหวที่ราคานั้นเขาไม่ลดแล้วอ่ะเออคุณจะมากดเจ้าของหน้างานยังไงเขาก็ไม่ลดอยู่ดีนะคะฉะนั้นแล้วคุณต้องรู้วิธีการเลือกทรัพย์รู้ว่าคุณต้องรู้ว่าเฮ้ยราคาตลาดมันเป็นแบบไหนยังไงนะคะห้องคนอื่นเขาปล่อยเช่าประมาณไหนยังไงห้องที่คุณได้รับมันมันราคาเท่าไหร่ยังไงเปรียบเทียบกับห้องอื่นแล้วมันคู่ควรกับราคานี้หรือเปล่าแทนที่จะไปกดเจ้าของคุณต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจว่าห้องนี้มันเหมาะสมกับราคานี้ยังไงนะคะเออไม่ใช่แต่แบบไปสักแต่แบบว่าขอลดเจ้าของอย่างเดียวแต่ถ้าคุณมองแล้วว่าเฮ้ยคอนโดเนี้ยห้องเนี้ยเออห้องสวยแบบนี้ราคานี้มันเหมาะสมแล้วนะมันลดไม่ได้แล้วลูกค้าเออลูกค้าไปหาห้องที่ไหนเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบนี้แล้วไปหามาเลยเออถ้าหาได้ลูกค้าไปเอาห้องอื่นเลยเข้าใจไหมคะคุณต้อง เชี่ยวชาญในพื้นที่เชี่ยวชาญในคอนโดของตัวเองคุณต้องรู้ลึกรู้จริงนี่คือการทำงานในหน้าแบบจริงจังนะคะไม่ได้ทำแบบว่าที่คนอื่นบอกว่าจับเสือมือเปล่าในหน้าไม่เห็นจะทำอะไรเลยไม่ใช่นะคะคุณต้องทำงานแบบมืออาชีพคุณต้องมีความรู้ในการทำจริงๆเวลาที่คุณมีความรู้แล้วคุณทำงานแบบมืออาชีพแบบทำเป็นจริงๆนะเวลาที่คุณเจอเจ้าของพูดแบบนี้ใส่คุณนะคุณจะมีความมั่นใจในการที่จะโต้ตอบไปเลยว่าคุณไม่ได้แบบจับเสือมือเปล่าไม่ทำอะไรคุณทำอะไรให้เจ้าของไปบ้าง ห้าถึงสิบ อย่างคุณจะล่ายาวได้แล้วคุณจะรู้คุณค่าของตัวเองว่าฉันมาช่วยเจ้าของนะจ๊ะฉันไม่ได้แบบว่ามาขอเงินเขามาฟรีๆนะใครพูดแบบนี้กูไม่เอา <laughs> เข้าใจไหมคะอันนี้แบบสื่อสารแบบทัชใจแล้วนะคะแบบอันนี้พูดแบบจริงใจให้ทุกคนได้เข้าใจนะคะคุณอย่าไปยอมนะคะถ้าใครพูดไม่ดีกับคุณแต่คุณต้องมั่นใจในศักยภาพของตัวเองมั่นใจในตัวเองว่าคุณช่วยเจ้าของกับลูกค้าได้จริงๆนะคะเออ คุณก็อย่าไปมั่นหน้ามั่นโหนกจริงๆนะคะถ้าคุณไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้จริงๆเนี่ยแล้วก็ไปมั่นใจอย่างเงี้ยไม่เอานะคะคุณต้องมีความรู้จริงๆนะคะเนาะโอเคนี่สามคุณต้องคิดว่ามีห้องในมือก่อนถึงจะเริ่มได้อะไรแบบนี้นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ย เวลาเป็นมือใหม่นะคะคุณสามารถที่จะเริ่มต้นทำได้เลยนะคะหมายถึงว่าเริ่มห้องแรกอะบางคนเข้าใจว่าเฮ้ยครูเบนไม่มีห้องในมือแล้วมันจะเกิดความน่าเชื่อถือได้เหรอหรืออะไรแบบนี้นะคะ เอาแบบนี้ดึงสติมาก่อนนะคะเราเป็นมือใหม่นะคะแน่นอนว่าห้องมันไม่มีในมืออยู่แล้วถ้าคุณไม่เริ่มต้นเคสแรกคุณจะมีเคสที่สองที่สามได้ยังไงนะคะโอเคไหมคะเริ่มต้นไปเลยนะคะเริ่มต้นไปเลยเริ่มทำไปเลยดีลซับแรกไปเลยนะคะเออโพสซับแรกมันจะได้มีซับสองซับหนึ่งซับสองมันอาจจะปล่อยเช่าไม่ได้แต่คุณมีพอร์ตแล้วว่าคุณได้ซับจากคนนี้มาลงการตลาดคุณได้ซับจากคนนี้มาลงการตลาดค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะสะสมประสบการณ์สะสมผลงานคุณไปคุณโพสสิบซับคุณก็จะมีซับในมือแล้วสิบซับ โอเคไหมคะทุกคนคุณต้อง <coughs> คุณต้องมี mindset แบบนี้นะคะอย่าเพิ่งแบบไปกังวลใจว่ามันจะเกิดความน่าเชื่อถือไหมมีทรัพย์น้อยนู่นนี่นั่นเริ่มก่อนนะคะเริ่มก่อนนะคะความน่าเชื่อถือมันมันเกิดจากการที่เราเริ่มต้นทำนะคะเริ่มต้นทำสะสมประสบการณ์สะสมผลงานนะคะสะสมความรู้ความรู้ทั้งทฤษฎีความรู้ทั้งภาคปฏิบัติที่เราไปเจอหน้างานเองแบบนี้นะคะคุณต้อง เป็นแบบนี้นะคะ ต้องมี mindset แบบนี้ในการที่จะทำนายหน้า ให้ประสบความสำเร็จให้ให้ปล่อยเช่าได้นะคะ อย่าเพิ่งคิดเป็นเชิงลบว่าเอ้ยอันนั้นก็ยังไม่ได้อันนี้ก็ยังไม่ได้ถ้าคุณคิดอย่างนั้นนะคะ คุณไม่ได้เริ่มต้นทำแล้วก็ไม่เห็นผลสำเร็จสักทีนะคะ โอเคนะคะ อันนี้คือสามความเข้าใจผิดนะคะ ที่มือใหม่นะคะ ปล่อยเช่าไม่ได้สักทีนะคะ แบบว่าติดติดขัดขัดนะคะ จริงๆเป็นที่ตัวคุณเองนะมันเป็นความคิดกระบวนความคิดของคุณเองนะคะคุณเป็นมาปลดล็อกให้นะคะ อันนี้ก็คือสามข้อที่มือใหม่ส่วนใหญ่จะพลาดตรงนี้นะคะ แล้วไม่เริ่มต้นทำสักทีหวังว่าคลิปนี้จะปลดล็อกทุกๆคนได้นะคะ ที่เป็นมือใหม่นะคะเนาะถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเฮ้ยคุณจะหาเจ้าของห้องแบบไหน เริ่มหาเจ้าของห้องแบบไหน จะคุยกับเจ้าของห้องยังไงนะคะ หรือ จะหาลูกค้ายังไงจะโพสต์แบบไหนจะทำการตลาดแบบฟรียังไง แบบนี้นะคะเออโดยเฉพาะการหาเจ้าของเนี่ยบางคนบอกว่าเจอแต่เอเจนต์เอเจนต์อะไรแบบนี้อยากจะหาเจ้าของห้องจริงๆได้ยังไงนะคะ คุณสามารถเริ่มต้นนะคะ เรียนรู้แบบหนังสือได้นะคะอันนี้ครูเบญแนะนำหนังสือเล่มนี้นะคะ บอกแทบจะบอกทุกคลิปนะคะ เพราะว่าแนะนำจากหัวใจจริงๆนะคะ อันนี้บอกวิธีการนะคะในการหาเจ้าของนะคะเออแบบฟรีนะคะ หาเจ้าของเจอแต่เจ้าของนะคะ แล้วก็หาลูกค้านะคะ แบบฟรีลงการตลาดแบบฟรีด้วยนะคะ ทุกคนเออ มาเลยนะคะ มาเอาความรู้ไปเลยนะคะ ราคาตอนนี้คือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองทุกคน ลงทุนหลักร้อยแล้วคุณได้เงินหลักหมื่นหลักแสนคุณว่าคุณคุ้มไหมอ่ะคุณน่าลงทุนหรือเปล่า คุณเอาเงินหลักร้อยไปทำอะไรบ้างนะคะ ไปต่อยอดลงทุนการเรียนรู้ให้กับตัวเองดีกว่าไหมนะคะ เออ แบบว่าเวลาที่ คนเราเนาะเวลาที่เราแบบว่าเราอยากจะต่อยอดเงินนะคะเออแต่เวลาที่ความรู้เนี่ยครูเบญไม่เคยหวงความรู้ตัวเองเลยนะคะ เวลาที่ครูเบญอยากจะเรียนรู้อะไรครูเบญจะลงทุนคอร์สไปเลยนะคะคอร์สหลักหมื่นหลักอะไรครูเบญลงทุนหมดนะคะครูเบญก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้พัฒนาตัวเองเหมือนกัน ถ้า ชุดความรู้นั้นน่ะมันสามารถต่อยอดธุรกิจที่ตัวเองทำต่อยอดกระเป๋าเงินนะคะ ต่อยอดการทำมาหาเงินครูเบญได้ครูเบญลงทุนเรียนรู้หมดเลยนะคะ เราไม่ได้เรียนรู้แบบสเปะสปะแบบว่าเรียนรู้อะไรก็ไม่รู้แต่เรากำลังเรียนรู้วิชาชีพที่มันสามารถทำเงินได้โอ้โหมันย่นย่อระยะเวลาของเรามากๆอ่ะเออเรียนรู้จากคนที่ทำได้แบบนี้นะคะเนาะครูเบญก็อยากจะแนะนำจากหัวใจหนังสือเล่มนี้ครูเบญสั่งสมจากประสบการณ์ตัวเองนะคะ สี่สิบ บทเรียน สี่สิบ คลิปวิดีโอนะคะ คุณสามารถสแกนเรียนรู้ได้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองนะคะ ใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจมาเลยนะคะ เดี๋ยวครูเบญทิ้งรายละเอียดให้นะคะ ทัก inbox มาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ หวังว่าจะช่วยคุณได้นะคะ